เมียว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  เมียว นี่ครับสัตว์ประหลาดน้อย มิวจี มีขู่กล้องครับขู่กล้อง มิว ฮัลโหล ฮัลโหล มิวมิว มีสีสวัสดสามตัวนะครับอีกสองตัวนี้อยู่ข้างใน ใครสนใจอยากเอาไปเลี้ยง นี่ แล้วก็มีตัวลายสก๊อตสีดำ ดำขาวแล้วก็ ขาวดำน้ำตาลเป็นลายเสือนะครับ ฮัลโหล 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 อันนี้คือ เพิ่งทำบ้านให้เมื่อเช้านะครับ มันจะมี กล่องกระดาษแล้วก็ เราจะเจาะรู นะครับด้านใน จะมองเห็นไม่ค่อยชัดมืด อันนี้นะครับจะเป็นรูอ๋อไม่เห็น คือตอนแรกเนี่ย มันจะอยู่ใต้ล้อรถ ที่เป็นล้ออะไหล่ของผม เพราะว่าผมเอาวางไว้อยู่ด้านนอกแล้วก็ คือไม่ได้มาดูหลายวันนะครับ ไม่ได้ดูนานมากแล้วทีนี้วันหนึ่งเนี่ย ได้ยินเสียงลูกแมวร้อง ก็เลยมาดู ปรากฏว่ามีแมวจรจัดมันมาออกลูกอยู่ข้างบ้าน มีลายขาวดำลายเสือแล้วก็สีสวัสดสามตัวนะครับใครสนใจอยากจะเอาไปเลี้ยงก็ แต่เป็นตัวเมียทั้งหมดเลยนะครับผมดูแล้ว ไม่มีตัวผู้เลย คือตัวแม่มันเนี่ยสีดำ ส่วนตัวพ่อมันเนี่ย คือจะลายสีมันไอ้ลายเสือนี่แหละแต่ว่าจะมีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลนะครับจะไม่มีสีดำมันก็เลยได้ยีนของทั้งพ่อและก็แม่มันมา ส่วนไอ้สีสว่างเนี่ยคือแบบ ลูกหลงมาสามตัว เมื่อเช้าก็เอานมจืดมาให้กินก็ ก็กินนะครับ แต่อันเนี้ยคือ เอาอาหารมาให้แม่มัน แต่แม่มันวิ่งหนี เอาเล่นกันใหญ่เล่นกันใหญ่ นะเปิดประตูหน่อย เล่นกันใหญ่เล่นกันใหญ่ เอาเข้าห้องนอนละ อันนี้ครับจะเป็น นี่จะเห็นชัดเลยว่า ตรงนี้แกะกล่องออกไว้ วันนี้ก็มาทำสารคดีแมวน้อย <laughs> อันนี้จะอยู่ใต้ใต้ถุน มันจะเป็นเหมือน จะมืดๆหน่อย จะมีช่องว่างอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ยังไม่มีชื่อเลยห้าตัว เดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาตั้งชื่อให้น้องๆกันดีกว่า แล้วก็พรุ่งนี้ผมจะมา เอานมให้กินนะครับ เพราะว่าตอนเช้าแม่มันจะไป ทั้งตอนเช้าหรือว่ากลางคืนนี่แหละ แม่มันจะไปหากินแถวนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าข้าวที่ผมเอาไว้ให้ตรงนี้เนี่ย มันจะกลับมากินหรือเปล่า เดี๋ยวคอยดูนะครับ ผมก็มีปลาทูกับปลาแห้ง คือคลุกให้เข้ากันแล้วก็เอามาวางไว้ เผื่อมันกลับมามันจะได้กิน น่ารักนะ เจ้าเหมียวเลย เมียว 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 เฮ้ย มองกล้องหน่อยดิ เขินครับ เขินตัวนี้เขิน เฮ้ย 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 ว้าว จุ๊บปุ๊จุ๊บปุ๊ Hello Kitty สีสว่างนะครับ สวยนะตัวนี้ มีสามตัว ไอ้ตัวนี้มันจะเหมือนไอ้กระรอกบินเลย หน้าเหมือนกระรอกบินเลยนะ รู้จักกระรอกบินไหมครับ เนี่ยเหมือนเลย ฮัลโหล เดี๋ยวพรุ่งนี้รอกินนมนะ ไปแล้ว ไม่กวน ปิดประตูนิดนึง ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่ากัดมือกูนะ เชื่องละเพราะว่าเมื่อเช้าเอานมให้กินตอนแรกก็ยังกลัวอยู่ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไม่ต้องตามมานะ นี่ มาน้อยของเรา